ครับทุกคน Hello everyone, welcome back to Thedifference นะครับ วันนี้เราก็เอาประโยคง่ายๆนะครับ แล้วก็เอาเป็นสภาพอากาศหน้าปัจจุบันนะครับเอามาให้ติดตามกันนะครับ วันนี้เราก็จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับ โอเคไปดูประโยคคำถามกันก่อนนะครับผมคำถามครับ เราก็เริ่มต้นจากคำว่า How's the weather? How's the weather นะครับ อากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม What's it like out there? What is like out there? อากาศข้างนอกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ What's the weather forecast? พยากรณ์อากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ Is it hot or cold? อากาศร้อนหรือหนาว How's the weather going to be tomorrow? อากาศวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ What's the weather like? อากาศเป็นอย่างไรบ้าง Nice weather, isn't it? อากาศดีนะ ว่าไหม เรามาดูเป็นประโยคคำตอบกันบ้างนะครับผมประโยคคำตอบส่วนมากเราก็จะใช้เป็นประโยคบอกเล่าทั่วไปนะครับผมเช่น The weather is rainy. It is raining. It is raining. It is snowy. It is snowing. It is foggy. The weather is stormy. It is a fine day. The weather is fine. It is very cold. Hot today in Paris. There are clouds in the sky. The sky is overcast. It is about 20 Celsius outside. มาดูประโยคที่แบบเวลาเราเจอสภาพอากาศแล้วเราอยากจะแบบแสดงแบบความรู้สึกดีมากเลยนะครับ อากาศดีมากเยี่ยมมาก เราจะพูดคำว่า What a nice day. What a beautiful day. สภาพอากาศมันแย่นะครับ เราก็ใช้สองคำนี้ได้เลยครับผมก็คือ What a nasty day. What a terrible day. นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับสั้นๆที่เราสามารถเอาไปฝึกใช้ได้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ยิ่งเฉพาะหน้าฝนช่วงนี้นะผมสภาพอากาศค่อนข้างแย่นะครับผมข้างนอกเวลาจะไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังในการขับรถในการเดินทางด้วยนะครับภาษาอังกฤษเราก็ไม่ควรลืมนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหน ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะฝึกเป็นภาษาอังกฤษได้ไปด้วยกันนะผมทางช่อง Thedifference ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเรียนภาษากันอยู่นะครับหรือว่าสนใจอยากจะเรียนทางภาษาอังกฤษนะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่อง Thedifference นะครับเพราะว่าช่องเราก็จะเป็นคอนเทนต์เนื้อหาเอาภาษามาติดตามกันนะผม แล้วก็บางทีก็จะเป็นพอดแคสต์ในการรายการในการ เชิญแขกผู้แบบที่สามารถมาแนะนำภาษาอังกฤษเราได้นะผมจากทางพอดแคสต์ทางช่อง The Difference เองเนาะนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะผมขอบคุณมากๆที่ติดตามทางช่อง The Difference นะครับผมถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะครับ See you next episode ครับ Have a good day, okay, to you everyone. I hope you enjoy for watching this channel, and I would like to invite you to join us and the podcast and listen to our podcast here and in this channel, in this different channel. Okay, so for today I'm gonna say goodbye for now ครับ บ๊ายบายครับผม.